นี่ไงแม่
เออเป็นรถเป็นแบบ
โอ้ฝั่งนู้นก็สวยเนอะ
อืม
นี่เราจะถึงแล้ว ตอนนี้ก็ มาถึงวัดที่สองแล้วครับ วัดป่าวังน้ำเย็น ก็จังที่จังหวัดเดิมนะครับจังหวัดมหาสารคาม วัดสวยมาก ที่นี้
ปาปากมีผู้หญิงสวยมากเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกตาหลวงปู่คำพันท่านก็ ไม่ได้
ศาลานี้สวยมากเลยผม เห็นแล้วผมเห็นแล้วไม่ผมอาจจะเข้าใจผิดนะแต่ผมนึกถึงแบบ หนัง ญี่ปุ่นที่ผมเคยดูเลยพวกการ์ตูนญี่ปุ่นพวกที่แบบ เป็นโชกุนนะ นี่ขนาดว่าเป็นวันธรรมดานะครับคนก็มาเยอะพอสมควร